Liking this American boy, American boy.
My guy pretty like a girl, and he got vice towards the nail. See both sides like Chanel, see on both sides like Chanel. Swimming laps through pool water, eat it like I'm underwater. Hide my tattoos in Shibuya. Police think I'm ugly.
เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ kinnykung ch นะครับผมหรือคิน channel กันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้จะมาสอนวิธีการรับไอเทมอีกแล้วนะครับผมไอเทมในอีเวนท์ที่มีชื่อว่า luobu mooncake festival นะฮะซึ่ง วิธีการรับก็ง่ายนิดเดียวครับผมท่านผู้ชมจะต้องเก็บคะแนนนะฮะซึ่งคะแนนดูจากไหนดูจากตรงนี้นะครับผมมาที่ leaderboard ตรงนี้นะฮะก็จะขึ้นว่าคะแนนของเรามีเท่าไหร่นะครับผมซึ่งมันจะมีไอเทม2ตัวหรือว่าตัว Mooncake Buddy เนี่ย ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันมีตัวสีทองด้วยไหม เพราะว่ามันยังไม่ถูกอัปโหลดในแคตตาล็อกนะครับผม ซึ่งจะมีตัวนี้เนาะนั่นก็คือตัวปกติ Mooncake Buddy ปกตินะครับผมนะฮะที่มันไม่ใช่สีทองง่ายๆนะครับผม ซึ่งตรงนี้มันเขียนว่าต้องมีอันดับ2ถึง2,000 ถึงจะได้รับได้นะครับผมนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะผมก็คิดว่าผมน่าจะมีอันดับสักประมาณ อันดับที่ 5 ล้านนะครับผมที่ประมาณ 5,000 6,000 นะฮะเพราะดูคะแนนผมนะฮะแล้วดูคะแนนของแต่ละคนนะครับผมนะฮะซึ่งเมื่อก่อนก่อนที่อีเวนต์จะเปิดผมเป็น tester ใช่ไหมผมแม่งมีคะแนนสักประมาณพันกว่า แล้วคือไม่ reset อะคือแบบงงมาก reset ทำไมวะ นะฮะซึ่งตัว Grand Prize หรือว่าตัวสีทองนี้นะฮะก็คือจะต้องรับได้ก็คือจะต้อง มีคะแนนสูงสุดนะครับหรือว่าจะต้องอยู่ในประเทศจีนเท่านั้นอันนี้ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่ามีการถกเถียงกันเยอะมากนะเกี่ยวกับวิธีการรับไอเทมตัวนี้นะครับผมแต่ว่าที่แน่ใจเลยนะว่าตัวนี้คือจะต้องมีคะแนน2 2,000 แล้วก็เวลาเข้าเกมมันก็จะได้รับอัตโนมัติเลยนะครับผมหรือว่าให้เข้ามากด E อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่า อีเวนต์นี้ค่อนข้างมีบั๊กเยอะนะฮะแล้วก็มันอยู่ในช่วง beta หรือว่ายังทำไม่เสร็จนะครับผมซึ่ง สุดยอดมากนะฮะอีเวนต์นี้ผมขอให้คะแนน8เต็ม10นะครับแต่ว่าทุกคนจะต้องรู้สึกดีใจที่เขาทำอีเวนต์นี้มาเนาะเพราะว่าจะได้รับของฟรีนะครับผมแทนที่จะมากด dislike เนี่ยก็ควรที่จะรู้สึกปลื้มปิตินะครับในอีเวนต์นี้นะครับผมโอเคนะฮะเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ